สวัสดีครับผมลีโอจากช่องปักจิ้ม Channel นะครับวันนี้ผมก็เตรียมมาจะแยกต้นไม้มงคลชนิดหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับไม้มงคลชนิดนี้คืออะไรครับ
สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมานำเสนอต้นไม้มงคลอีกชนิดหนึ่งนะครับให้เพื่อนๆได้ชมนะครับเขามีชื่อเขามีชื่อว่าต้นเปเปอร์หยกนะครับหรือว่าธูปเศรษฐีนะครับ ที่เขามีชื่อไทยเขามีชื่อว่าธูปเศรษฐีเพราะเขามีอ่าดอกครับเนี่ยดอกเขามีความละม้ายคล้ายธูปนะครับเนี่ยก้านธูปเนี่ยฮะเนี่ยเหมือนกันเลยลาย เห็นใกล้ๆนะครับเนี่ยเขาจะขึ้นตรงยาวออกมานะครับ ธูปเศรษฐีนะครับเขาจะมีลำต้นที่อวบน้ำนะครับ อ่าเนี่ยออกจากใต้ดินขึ้นมาก็จะเป็นข้อๆเป็นชั้นๆอย่างนี้เลยนะครับแล้วมีรากแตกแขนงออกมาจากตรงข้อนะครับรากตรงนี้ก็ตัดไปชำได้นะครับเนี่ยดูจากใบนะครับเนี่ย ใบเขาจะมีลักษณะ กลม อ่าสีเขียวมรกตเลยครับเนี่ยฮะ เหมือนหยกนะครับเนี่ยที่เขาเรียกว่าเปเปอร์หยกนะครับเนี่ย ใบแล้วค่อนข้างที่จะอวบน้ำนะครับเปาะนะฮะใบเปาะเนี่ยที่ใบมีลักษณะเปาะอย่างนี้เลยครับเนี่ยหักปุ๊บ ก็หักเลยนะครับเนี่ยเป็นใบที่อวบน้ำมีน้ำอยู่ข้างในนะครับเนี่ย ก็จะมีลายใบแทบจะไม่ค่อยมีนะครับเพราะว่าเขามีความเป็นสีเขียว เข้มเลยนะครับเนี่ยฮะ มันเงาวับเลยนะครับเนี่ย เป็นไม้มงคลชนิดหนึ่งนะครับที่ นิยมปลูกกันที่บ้านนะครับสามารถปลูกในบ้านก็ได้ ยิ่งดีนะครับมีความเชื่อว่าปลูกแล้วจะมีความเป็นสิริมงคลมั่นคงมั่งคั่ง อ่านี่ครับสามารถปลูกในห้องทำงานยิ่งดีนะครับอ่าเป็นไม้ฟอกอากาศอีกชนิดหนึ่งครับที่เขาไว้ปลูกในบ้านได้เลยครับ อาทิตย์หนึ่งจะโดนแดดสักครั้งก็ได้นะครับแบบปลูกไว้ โต๊ะที่ทำงานหรือออฟฟิศก็ได้ครับแล้วก็อ่าสักอาทิตย์หนึ่งก็เอาออกมาให้เจอแดดน้ำค้างสักวันแล้วก็กลับไปไว้อยู่ในห้องได้เหมือนเดิมนะครับหรือปลูกไว้ที่ประตูทางเข้าด้านหน้าบ้านก็ได้นะครับเนี่ยฮะ ต้นเปเปอร์หยกหรือต้น ธูปเศรษฐีนะครับ จะมีลักษณะดอก ให้ดูกันชัดๆเลยนะครับเนี่ยเขาจะมีลายของดอกเป็นจุดๆเล็กๆเต็มเลยนะครับเนี่ยต้องดูซูมใกล้ๆเลยครับเนี่ยดูลาย แล้วมีความยาว เหมือนก้านธูปเลยนะครับเนี่ยผมจะเทียบเหมือนธูป แต่ตอนนี้เขายังไม่ยาวมากนะครับเขาขึ้นเป็นป้องๆเป็นข้อๆนะครับเขาจะมีลำต้นที่เป็นสีน้ำตาลนะครับเขียวๆอมน้ำตาลนะครับลายผสมกันนะครับเนี่ยขึ้นเป็นป้องๆข้อๆขึ้นมานะครับ ต้นพวกนี้เป็นไม้อบน้ำนะครับอบทั้งต้นทั้งใบเลยนะฮะ ที่ อบน้ำเพราะว่าเขาสามารถใบเขานะครับที่เขาอบน้ำนะเขามีน้ำเลี้ยงในในใบเลยนะครับเขาสามารถ อ่าขยายพันธุ์โดยวิธีการอย่างนี้เลยนะครับเนี่ยเพื่อนๆเอาใบจิ้มไปในดินเดี๋ยวเขาก็แตกรากออกมา แล้วก็ออกมาเป็นต้นนี้ครับเพราะว่าอ่ากอนี้นะครับที่ผมปลูกไว้นะครับผมเริ่มจับแค่ สามสี่ ใบนะครับไปเอาของบ้านเพื่อนมาแล้วก็ปัก อย่างนี้นะครับแล้ว แล้วอ่าเดี๋ยวฮะใบเขายังอยู่ครับใบที่ผมปักเนี่ยอันนี้คือใบที่ปักไว้นะครับเนี่ยอยู่ในอยู่ในดินเลยครับเพื่อนๆเห็นไหมฮะเนี่ย เนี่ยส่วนพอรากเขาแตกแขนงอยู่ใต้ดินปุ๊บเขาแทงอ่าพอเขาสมบูรณ์แล้วครับเขาก็แทงยอดออกมาครับเป็นต้นนะครับเนี่ยเป็นต้นออกมาจากใต้ดินแบบนี้เลยครับ แต่เนี้ย จริงๆเขาก็เป็นทรงกอนะครับทรงพุ่มทรงกอเล็กๆนะฮะเนี่ย เพื่อนๆผมแนะนำนะครับเป็นไม้มงคลอีกชนิดหนึ่งที่ควรปลูกไว้ที่บ้านเลยนะครับอ่าเรื่องฮวงจุ้ยดีมากนักแลเลยนะครับเนี่ยฮะธูปเศรษฐีครับผมแนะนำนะครับปลูกไว้ทางเข้าบ้านจะดีที่สุดนะประตูหน้าบ้านนะครับทางเข้าบ้านจะดีนะฮะ ปลูกในในบ้านก็ดีหน้าบ้านทุกที่ดีหมดครับส่วนมากจะอาจจะปลูกที่ทางเข้าบ้านแล้วก็โต๊ะที่ทำงานนะครับเนี่ยฮะพอเราขยายพันธุ์เสร็จนะครับเราก็รดน้ำ อ่าทุกๆวันหรือวันเว้นวันก็ได้นะครับหรือรอจนดินเขาแห้งค่อยรดทีก็ได้นะครับต้นนี้เป็นไม้ที่ค่อนข้างที่ตายยากแล้วก็แพร่พันธุ์ง่ายนะครับเพราะว่าเขามีน้ำเลี้ยงในตัวอยู่แล้วครับต่อให้ดินแห้งเขาก็มีน้ำยังเลี้ยงอยู่จากใบจากลำต้นเขาได้นะครับแต่รดทุกวันใบเขาจะงามเขียวสวยยิ่งดียิ่งยิ่งสมบูรณ์ยิ่งมีโชคลาภยิ่งเจริญมั่นคงมั่งคั่งนะครับเนี่ยครับอ่าขยายพันธุ์ทางใบแล้วมันรู้สึกว่ามันช้าไม่ทันใจเพื่อนๆก็ อ่าใช้วิธีการนี่เลยนะครับ ตัดข้อขาวๆเลยครับเนี่ยตามข้อได้ทุกข้อเลยครับเนี่ย ข้อเขาจะมีรากมาดูใกล้ๆครับเนี่ย จะจะโตไวกว่าการใช้ใบนะครับเนี่ยเป็นข้อเป็นต้นๆเลยปักเข้าไปครับดินทรายดินร่วนบนทรายได้หมดนะครับ เดี๋ยวเรามาทำการขยายพันธุ์เขานะครับ จากจากใบก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยมา ปักกิ่งกัน ปักจิ้ม Channel เนี่ย สี่มุมแล้วครับเพื่อนๆก็ปักไปอย่างนี้นะครับเนี่ย ขยายพันธุ์ง่ายกับตายยากนะครับทุกต้นไม้ชนิดนี้แล้วก็เป็นสิริมงคลดีนักแลนะครับเนี่ย ใส่ไปเลยสี่มุม เดี๋ยวพอเขาแตกรากข้างในยอดเขาก็แทงมาตรงกลางครับเนี่ย แทงมาโคนใบตรงกลางนี่นะครับอันนี้คือการวิธีการปัก ชำด้วยวิธีการใช้ใบนะครับเดี๋ยวเรามาขยายพันธุ์โดยวิธีการใช้ลำต้นเลยนะครับเนี่ยตรงไหนก็ได้ครับ อันนี้ก็ต้นนี้แล้วกันครับเนี่ย นี่เลยหนึ่งต้น เดี๋ยวก่อนอะไรนั้นอันไหนยาวๆก็เอาเลยครับเนี่ย นี่แหละ สองต้น นี่ครับ เดี๋ยวเพื่อนๆดูนะครับเนี่ย ลำต้นเขาจะมีอวบน้ำข้างในเลยครับเนี่ยฮะ รอดทุกต้นนะครับ พวกนี้เพาะพันธุ์ง่าย ดินชุ่มๆนี่ก็ รอดแล้วครับ เป็นไม้นิยมปลูกไว้ในบ้านด้วยนะครับ เพราะเขาสามารถฟอกอากาศได้นะครับ ใช้ดินร่วนซุยนะครับเนี่ย เอากิ่งออกสักกิ่ง นะครับ เพื่อนๆปักลงไปเลยครับ อย่างนี้นะครับ แล้วกิ่งที่เหลือก็ แจมเข้าไปในนี้เลยครับเนี่ย ซ้อนๆกันไปนะครับ อ่านี่ต้นหนึ่งต้นสุดท้าย แน่เสร็จครับ ก็วิธี ประหยัดงบของเพื่อนๆผมก็แนะนำนะครับวันนี้เพื่อนๆไปตาม สถานที่ต่างๆ หรือไปตามบ้านเพื่อนก็ได้ครับบ้านคนรู้จักเห็นต้นไม้อะไรที่มันสามารถชำได้ก็หักมาสักกิ่งสองกิ่งนะครับก็เป็นการประหยัดงบของเพื่อนๆครับ เพราะว่า อย่างเช่นต้นนี้ครับแค่ใบ เด็ดใบเขามาก็ได้แล้วนะครับ โอเคนะครับ โอเค อีกใบอีกใบหนึ่งอ่ะ เต็มละ โอเคนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับเปเปอร์หยกหรือธูปเศรษฐีปลูกดีปลูกรวยปลูกมั่นคงมั่งคั่งดีนักเลกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับปักจิ้ม Channel